สวัสดีครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่สิบแปดฮะ โอ้โหบรรยากาศของน้าเล็กก็คือริมคลองนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทุ่งทานตะวันนะ ที่เพิ่งปลูกได้ ประมาณสัก ยี่สิบวัน กำลังสวยๆเลยฮะเนี่ย เริ่มฮะเริ่มที่จะ แตกช่อแล้วฮะแต่ยังเป็นเขียวๆอยู่ นี่ก็อีกบรรยากาศหนึ่งของทุ่งทานตะวัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้มุมกาแฟของน้าเล็กก็ บรรยากาศสบายๆฮะ เนี่ย ที่บริเวณริมคลองฮะเราปลูก เห็นไหม อันนี้คือทานตะวันฮะ นะ เนี่ยบรรยากาศริมคลอง ตอนนี้ก็จะมีสวนกล้วยนะปลูกกล้วยไม่ว่าจะเป็น กล้วยน้ำหอมกล้วยน้ำว้านะกล้วยกล้วยหอมหอมทองฮะนะ บรรยากาศสบายๆฮะนะ อากาศดีครับวันนี้ ตอนเช้าๆแสงแดดแบบโอ้โหส่องกำลังกำลังดีเลยฮะ เนี่ย ใครมีโอกาสก็ ตื่นเช้ามาจิบกาแฟแล้วก็รับแสงแดดบ้างนะเพราะแสงแดดเนี่ยจะทำให้ ร่างกายเราเนี่ยสังเคราะห์พวกวิตามินดีนะ ทำให้กระดูกเราแข็งแรงนะ ต้องเป็นแดดยามเช้านะ ซึ่งมันกำลังพอดีฮะหกโมงเจ็ดโมงอะไรช่วงนี้นะ หรือว่า แดดตอนเย็นนะอาจจะออกกำลังกายนะช่วง ห้าโมงเย็นนะประมาณนั้น กำลังดีฮะ ถ้า แรงกว่านั้นก็ไม่ไหวฮะ ผิวไหม้นะซันเบิร์นได้ เดี๋ยวชมบรรยากาศกันฮะนะริมคลองว่าเป็นยังไง นี่ครับบรรยากาศริมคลองของน้าเล็ก สบายสบายฮะ เห็นไหมกล้วยกล้วยน้ำว้าแล้วก็มีลูกแล้วนะ กล้วยหอมทองกำลัง เริ่มปลูกนะ เดี๋ยวอีก สามสี่ เดือนก็จะได้เห็นลูกกันแล้ว นี่น้าเล็กมี มุมเดินมีที่เดินมีที่นั่งจิบกาแฟบรรยากาศดีๆฮะ เราก็จะได้เห็นบรรยากาศที่แตกต่างของ ทุ่งทานตะวันนะ ช่วงนี้ ยังไม่ออกดอกเพราะฉะนั้นก็จะมีใบสีเขียว สวยงามจริงฮะนะ เนี่ย กำลังเริ่มทยอย ต้นไหนที่สมบูรณ์ก็จะเริ่มออกดอกแล้ว อันนี้เป็นทานตะวันที่ เทพมิตรซื้อจากแบบ คนมาวางขายธรรมดานะใส่ถุงขายไม่ได้ซื้อจากไอ้ ที่เป็นสำเร็จรูปหรือว่าที่เขา อ่า ที่ว่า ฉายรังสี ออกดอกครั้งเดียว อันนั้นไม่ใช่อันนี้ซื้อจากคนที่ใส่ถุงขาย ก็เลยปลูกได้หลายเที่ยวฮะ ไม่ได้สิ้นเปลือง ในแต่ละเที่ยวนะ ก็ซื้อครั้งเดียวแล้วก็สามารถเก็บพันธุ์ไว้ปลูกได้เรื่อยๆนี่แหละฮะเดี๋ยวนี้เราหายากพันธุ์แบบนี้ พอถ้าเราไปซื้อแบบใส่ถุงสำเร็จรูปขายมียี่ห้อนะ ได้ครั้งเดียวฮะ ครั้งเดียวจบ เพราะว่าเขาฉายรังสีมาเรียบร้อย เขาบังคับให้เราต้องซื้อของเขาตลอด แต่แบบนี้ สามารถปลูกได้ตลอด นั่นเลยก็เอากลับไปทำพันธุ์ที่สุรินทร์ด้วยนะเอาไปฝากพี่สาวให้เขาปลูกที่โรงเรียน นี่ สวยงามมากๆเลย รออีกประมาณสัก สัปดาห์สองสัปดาห์ตรงนี้ก็จะเป็นสี เหลืองบานสะพรั่งสวยงามฮะทุ่งทานตะวันตรงนี้ เนี่ย นี่แหละการ เลือกซื้อเลือกปลูกนะบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวนี้ เราโดนบังคับให้ ใช้ของที่ เขาฉายรังสีเขาเคลือบรังสีหรือว่าทำหมันมาเรียบร้อย เพราะนั้นเราต้อง รู้จักนะรู้จัก นึกถึงสมัยโบราณโบราณที่พ่อแม่เราเก็บพันธุ์ไว้นะไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ข้าวพันธุ์อะไร เหมือนกันฮะ น้าเล็กถึงพยายามเก็บเอาสายพันธุ์ต่างๆนะพยายามเก็บไว้ปลูกไว้ เผื่อไว้ให้ลูกหลานได้ดู เพราะไม่งั้นเราจะไม่มีสายพันธุ์อะไรเหลือเลย นอกจากของอยู่ตามร้านค้าเนี่ย เราไม่ได้โจมตีใครฮะแต่เราอยู่ที่ตัวเราเองฮะถ้าเราเองรู้จักเก็บรู้จักหารู้จัก บันทึกรู้จักอะไรฮะ มันก็จะอยู่กับเรา แต่ถ้าเรา ปล่อยไปตามเรื่องตามราวให้เขา บังคับเราเนี่ย อันนั้นก็ โทษใครไม่ได้ฮะต้องโทษตัวเอง ก็เป็นแนวคิดของน้าเล็กแบบนี้แหละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะมุมกาแฟเราก็มาจิบกาแฟและคุยกันสบายๆนะ กับ ทุ่งทานตะวันของน้าเล็ก ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ